ส่วนบุคลากรทางด้านของจังหวัดเชียงใหม่เองก็มีการทยอยเข้าไปฉีดอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะวันนี้ครับบุคลากรด่านหน้าจังหวัดเชียงใหม่ทยอยเดินทางมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 กันตลอดทั้งวันครับไปดูบรรยากาศพร้อมกันครับ นี่คือบรรยากาศที่คลินิกฉีดวัคซีนโควิด -19 โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีประชาชนผู้ที่ปฏิบัติงานด่านหน้า รวมถึงอสม.เดินทางมารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
นางสาวรุจิพรเตจ้าผู้สื่อข่าว NBT เชียงใหม่นะคะก็ระบุว่ามารับการฉีดวัคซีนค่ะเนื่องจากว่าทำงานที่จะต้องพบปะกับผู้คนจึงต้องการลดความเสี่ยงต่อการระบาดของโรคและอยากจะขอเชิญชวนให้ประชาชนนั้นมาฉีดวัคซีนค่ะ
ก็คือได้ไปสัมผัสหลายที่หลายแห่งใช่ไหมคะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองแล้วก็คนที่ใกล้ชิดกับเราค่ะฉีดแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเจ็บหน่อยๆค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอาการอะไรเชิญชวนทุกคนมาฉีดวัคซีนนะคะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อสังคมส่วนรวมเราจะได้เปิดประเทศอย่างเป็นทางการค่ะ
ทางด้านของนางสาวยุวดีแก้วเงินนะครับนัก จัดการงานทั่วไปชำนาญการศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 7 เชียงใหม่ระบุว่ามาฉีดวัคซีนเพราะว่าเป็นปฏิบัติงานหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนและยังไม่พบอาการไม่พึงประสงค์แต่อย่างใดครับ
ก็ ทำงานอยู่ใน หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมนะคะ แล้วก็ จะต้องดูแลเด็กและเยาวชนจำนวนมากอะค่ะ ก็เลยจะต้องมีการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองด้วย แล้วก็เพื่อเป็นการ ป้องกัน การแพร่ระบาดในสถานที่ควบคุมด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะคะการฉีดวัคซีนของคลินิกวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ในโรงพยาบาลนครพิงค์ค่ะเปิดให้บริการฉีดวัคซีนให้แก่บุคลากรด่านหน้าอสม.ที่มีความเสี่ยงต่อการติดโรคของจังหวัดเชียงใหม่และจะเปิดให้ประชาชนที่จองการฉีดวัคซีนผ่านแอปพลิเคชันหมอชนะและการลงทะเบียนผ่านโรงพยาบาลและให้ประชาชนที่สนใจเข้ารับการฉีดวัคซีนในวันที่ 7 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปค่ะ